ชายชราผู้ใจบุญเก็บเด็กหญิงจากกองขยะมาเลี้ยงดู ผ่านไป ยี่สิบห้า ปีเธอกลับมาหาเขา พร้อมถุงผ้าลึกลับที่หยดน้ำสีแดงลงบนพื้น ข้างในนั้นซ่อนความจริงที่เขาไม่เคยคิดฝัน ชายชราก้มลงเก็บเศษกระดาษที่ปลิวอยู่ข้างถังขยะ กลิ่นเหม็นเน่าของอาหารเก่าลอยอบอวน เสียงแมลงวันบินวนรอบกองขยะดังหึ่งหึ่ง ท่ามกลางกองเศษผ้าที่เปื้อนโคลน เขาเห็นบางสิ่งขยับเบาๆ เป็นร่างเล็กของเด็กหญิงผอมบาง ผิวซีดคล้ำและดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาอุ้มเธอขึ้น รู้สึกถึงน้ำหนักเบาอย่างน่าตกใจ เสื้อผ้าขาดวิ่นติดเศษขยะและกลิ่นสาบ เขาพาเธอกลับบ้านไม้เก่า ฝนเริ่มตกลงมา เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังถี่ วันคืนผ่านไป เขาเลี้ยงดูเธอด้วยความรัก แม้จะมีเพียงข้าวกับน้ำแกงเจือจาง เวลาล่วงเลย ยี่สิบห้า ปี หมู่บ้านเงียบเหงาในยามเย็น เสียงจักจั่นร้องระงมจากพงหญ้าข้างทาง หญิงสาวเดินกลับมา เสื้อโค้ทยาวสีดำปลิวตามแรงลม ดวงตาของเธอแข็งกร้าว แฝงแววที่ชายชราไม่เคยเห็นมาก่อน เธอหยุดยืนตรงหน้าประตูบ้านไม้เก่า กลิ่นดินชื้นหลังฝนโชยมาแต่จมูก ชายชรารู้สึกเย็นวาบไล่จากต้นคอลงสันหลัง หญิงสาวยิ้มบาง แต่ในมือของเธอ มีบางสิ่งที่สะท้อนแสงเย็นเยียบจากแสงไฟอับในบ้าน ชายชราต้องมองสิ่งนั้นในมือเธอ เป็นมีดปลายแหลมที่คมกริบ ใบมีดเปื้อนรอยคราบสนิมปนดำ แสงไฟสลัวสะท้อนบนคมมีดเหมือนประกายตาของสัตว์นักล่า หัวใจของชายชราเต้นแรง เสียงเลือดสูบฉีดดังในหู ลมหายใจขาดห้วง มือที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นเล็กน้อย หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้ รองเท้าส้นสูงของเธอกระทบพื้นไม้เก่า เสียงดังกรอบแกรบของไม้ที่เริ่มผุยิ่งขับให้บรรยากาศอึดอัด สายลมจากหน้าต่างพัดผ้าม่านเก่าให้โบกไหว ส่งกลิ่นฝุ่นและกลิ่นเก่าแก่เข้ามาในจมูก ดวงตาของเธอไม่กระพริบ ทุกก้าวที่เดินเข้ามาเหมือนบีบพื้นที่รอบตัวให้แคบลง จนชายชรารู้สึกเหมือนกำแพงไม้บ้านกำลังเคลื่อนเข้ามาหาเขา ท่านจำได้หรือไม่ เสียงเธอนุ่มแต่เย็นเยียบ เหมือนน้ำจากบ่อน้ำลึกที่ไม่เคยเห็นแสง วันที่ท่านเจอข้าข้างกองขยะ ชายชราขมวดคิ้ว ภาพในวันฝนตกกลับมาในความทรงจำ เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงตัวเล็กดังขึ้นในหัว แต่แฝงอยู่กับความรู้สึกบางอย่าง ความรู้สึกที่เขาไม่เคยเข้าใจว่ามันคืออะไร เธอก้าวมาหยุดตรงหน้าเขา ระยะเพียงเอื้อมมือถึง กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆปนกับกลิ่นโลหะคมแผ่วผ่านปลายจมูก มีดในมือเธอยกขึ้นช้าๆ สะท้อนเงาหน้าชายชราที่ซีดเผือด สายตาของเขาสอดประสานกับเธอ และในแววตานั้น เขาเห็นความเจ็บปวดเก่าแก่ ปะปนกับบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเขากระตุก บางสิ่งที่ไม่ใช่เพียงความเกลียดชัง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือหลังคา บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนเล็กน้อย หลอดไฟกระพริบวูบหนึ่ง และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอก้าวเข้ามาอีกก้าว มีดปลายแหลมอยู่ห่างจากลำคอเขาเพียงคืบเดียว ชายชรากลืนน้ำลายยากเย็น ลำคอแห้งผากเหมือนกลืนทราย เสียงหัวใจเต้นกระหน่ำจนรู้สึกถึงแรงสะเทือนในอก สายตาของหญิงสาวจ้องแน่ว ราวกับกำลังอ่านความคิดลึกสุดที่เขาไม่กล้าแม้จะเอื้อนเอ่ย เงามีดสั่นเล็กน้อยในมือเธอ แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือการควบคุมที่แน่นหนาเกินไป ท่านเคยสัญญา เสียงของเธอเบา แต่คมเหมือนปลายมีดในมือ ว่าจะปกป้องข้าตลอดไป ชายชราพยักหน้าช้าๆ ราวกับทุกคำตอบต้องแลกกับแรงหายใจที่เหลือน้อย ภาพเธอในวัยเด็กปรากฏชัดในใจ เด็กหญิงผิวซีดร่างเปียกฝนกอดตัวเองเพราะความหนาว วันที่เขาอุ้มเธอขึ้นมาจากกองขยะ วันที่เขาคิดว่าได้ช่วยชีวิตเธอ เธอสูดลมหายใจลึก เปลือกตากระพริบเพียงเสี้ยววินาที ก่อนรอยยิ้มแปลกประหลาดจะปรากฏบนใบหน้า ยิ้มที่ไม่ใช่ของเด็กหญิงที่เขาเคยรู้จัก แต่เป็นยิ้มของคนที่ผ่านบางสิ่ง บางสิ่งที่หล่อหลอมความมืดไว้ในหัวใจ เธอเอียงหัวเล็กน้อย เหมือนพิจารณาเหยื่อก่อนลงมือ แสงจากหลอดไฟเก่าไหลไปตามแนวคางของเธอ เผยให้เห็นรอยแผลเป็นบางๆที่คอด้านซ้าย รอยแผลที่ชายชราไม่เคยเห็นมาก่อน ท่านรู้หรือไม่ เธอเอ่ยช้าๆ เสียงลากยาวเหมือนสายฝนที่ไหลตามรางหลังคา ใครเป็นคนวางข้าไว้ในกองขยะวันนั้น คำถามนั้นเหมือนลมเย็นแทงทะลุเข้าอก ชายชราก้าวถอยโดยไม่รู้ตัว ส้นเท้าชนกับเก้าอี้ไม้เก่า เสียงไม้กระแทกพื้นดังสนั่นในความเงียบ หญิงสาวขยับตาม เธอยกมีดสูงขึ้นเล็กน้อย ปลายคมเฉียดแก้มชายชรา เย็นเยียบจนเส้นขนลุกเกลียวทั้งตัว ข้าอยากฟังจากปากท่าน น้ำเสียงเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เหมือนคุมอารมณ์ที่ปะทุอยู่ข้างใน เพราะข้าจำได้ใบหน้าที่มองข้าเป็นครั้งสุดท้ายในคืนนั้น สายฟ้าสว่างวาบผ่านหน้าต่าง สาดแสงขาวโพลนเข้ามาในบ้าน ชายชรามองหน้าเธอเต็มตาอีกครั้ง และในจังหวะที่หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก เขารู้ว่าคำตอบที่เธอรอฟัง อาจเป็นดั่งดาบที่พร้อมเฉือนทุกอย่างที่เหลืออยู่ในชีวิตเขา ริมฝีปากของชายชราเริ่มสั่น คำที่ติดอยู่ในลำคอเหมือนก้อนหินหนัก เขาพยายามสูดลมหายใจลึก แต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนืดข้น เย็นเยียบจนปอดบีบรัด ดวงตาของหญิงสาวยังไม่ละจากใบหน้าเขา มันคือสายตาที่ไม่ยอมปล่อยให้ความลับหลุดรอด เธอกระชับมีดในมือแน่นขึ้น เสียงโลหะเสียดสีกับนิ้วดังแผ่วในความเงียบ ชายชรารู้สึกเหมือนเสียงนั้นขูดตรงแก้วหู ท่าน เธอพูดเพียงคำเดียว แต่เสียงนั้นกดทับจนหัวใจเขาแทบหยุดเต้น เงาสะท้อนของเขาในดวงตาของเธอดูเล็กลง เล็กจนเหมือนกำลังจะจมหายไปในความมืด ชายชราหลับตาลง ภาพอดีตไหลกลับมาเหมือนน้ำท่วม คืนฝนตกหนัก เสียงร้องแผ่วของทารกจากกองเศษผ้า และมือของเขา มือที่กำลังจะวางร่างเล็กนั้นทิ้งไว้ ก่อนจะหยุดชะงักด้วยเหตุผลที่เขาไม่เคยยอมรับกับตัวเอง เขาลืมตาขึ้นช้าๆ ข้ารู้ เสียงเขาแหบพร่า รู้มาตลอดว่าใครทำ หญิงสาวก้าวเข้าใกล้จนใบมีดเฉียดคางเขา กลิ่นเหล็กคมผสมกับกลิ่นน้ำหอมเย็นๆแทรกเข้าจมูก หัวใจเขาเต้นกระแทกซี่โครงอย่างรุนแรง แล้ว เสียงเธอสั่นแต่เป็นความสั่นที่เกิดจากแรงกดอารมณ์ มันคือท่านหรือไม่ คำถามนั้นเหมือนตบหน้าด้วยน้ำแข็ง ชายชราหยุดหายใจชั่วขณะ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงฝนและลมก็เหมือนถูกดูดหายไป ปลายนิ้วของเธอแตะเบาๆที่อกเขา แรงสัมผัสน้อยกว่าลมพัด แต่กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ด้วยโซ่เหล็ก เขาอ้าปาก เตรียมจะพูดความจริงที่ฝังลึกมาเกือบสามทศวรรษ แต่ในจังหวะนั้นเอง แสงไฟในบ้านดับวูบ ความมืดโอบคลุมทุกสิ่ง และเขารู้สึกถึงแรงกดเย็นเยียบจี้ตรงลำคอ เสียงลมหายใจของเธออยู่ใกล้จนเขารู้สึกถึงไออุ่นปะทะแก้ม แต่ความเย็นจากคมมีดทำให้สั่นไปทั้งร่าง หัวใจเต้นกระแทกอย่างไม่เป็นจังหวะ ราวกับพยายามดิ้นรนออกจากอก ในความมืด สายตาของเขาไม่อาจมองเห็นสิ่งใด แต่หูของเขาได้ยินเสียงทุกอย่างชัดเจน เสียงฝนกระแทกหลังคา เสียงน้ำหยดจากเพดานลงในถังเก่า และเสียงกดลมหายใจแรงๆของหญิงสาว ท่านคิดว่าข้าลืมได้หรือ เสียงของเธอแผ่วแต่คมเหมือนเส้นลวดขึงตึง คืนที่มีเพียงความหนาว ความกลัว และเสียงฝีเท้าที่เดินจากไป ชายชรากัดฟัน ความรู้สึกผิดพุ่งขึ้นมาจนแทบสำลัก เขาจำได้ดีว่าทำไมเขาถึงกลับไปเก็บเธอคืนนั้น ไม่ใช่เพราะความเมตตาล้วนๆ แต่เพราะภาพในดวงตาเล็กๆที่จ้องเขาตอนกำลังถูกทิ้ง ภาพที่ตามหลอกหลอนในฝันทุกคืน ข้า เสียงเขาแตกพร่า ข้าคือคนที่วางเจ้าไว้ตรงนั้น ความเงียบปกคลุมบ้าน ไม่มีแม้แต่เสียงขยับตัว มีเพียงเสียงหัวใจเขาที่ดังในหูตัวเอง ก่อนจะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของเธอ หัวเราะที่ไม่ใช่เสียงแห่งความสุข แต่เป็นเสียงที่แหลมและเต็มไปด้วยรอยแผลในจิตใจ ข้ารู้ เธอกระซิบใกล้หู และข้ากลับมา เพื่อทำให้ท่านรู้ว่า การถูกทิ้งนั้นมันเป็นอย่างไร ทันใดนั้น แรงกดจากคมมีดหายไป เขารู้สึกถึงความว่างเปล่า เหมือนร่างกายหลุดจากการตรึง แต่ยังไม่ทันได้ขยับ เสียงฝีเท้าของเธอก็ก้องไปทั่วบ้าน แต่ละก้าวห่างออกไปช้าๆ ประตูไม้เก่าถูกผลักเปิด เสียงลมเย็นพัดทะลุเข้ามา และความมืดด้านนอกดูหนากว่าภายในเสียอีก ชายชราพยายามเอื้อมมือคว้าอะไรสักอย่าง แต่ปลายนิ้วแตะได้เพียงความว่าง ในขณะที่เสียงฝีเท้าของเธอค่อยๆจางหายไปในฝน ทิ้งเขาไว้กับหัวใจที่เต้นแรงและบ้านที่เงียบงัน พร้อมกับคำถามที่เริ่มกรีดลึกในหัว ว่าเธอกำลังจะกลับมาทำอะไรต่อจากนี้ ฝนยังคงตกไม่หยุด หยดน้ำกระแทกพื้นดินนอกบ้านเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในใจของชายชรา จังหวะนั้นกลับไม่สอดคล้องกับหัวใจที่เต้นแรงจนปวดร้าว เขานั่งนิ่งอยู่กลางห้อง กลิ่นฝุ่นเก่าและกลิ่นสนิมจากคมมีดยังติดอยู่ในลมหายใจ สายตาเหม่อมองไปยังประตูที่เปิดค้าง ลมพัดผ้าม่านเก่าปลิวไปมา เหมือนมือของใครบางคนกำลังเรียกเขาให้ออกไปตาม เสียงฝีเท้าของเธอหายลับไปแล้ว แต่ความรู้สึกของการถูกทิ้งไว้ในความมืด ยังคงเกาะแน่นในอก ราวกับมีเงามืดมานั่งข้างๆโดยไม่อาจมองเห็น เขาพยายามลุกขึ้น ขาที่สั่นและไร้เรี่ยวแรงทำให้ต้องจับขอบโต๊ะเพื่อพยุงตัว พื้นไม้เย็นเฉียบเมื่อเท้าเปล่าสัมผัส เสียงลมแทรกเข้ามาตามร่องฝาไม้ เหมือนเสียงกระซิบเตือนให้เขาระวัง ทุกก้าวที่เดินไปยังประตู เหมือนต้องฝืนแรงถ่วงที่มองไม่เห็น ขณะที่ภาพใบหน้าของเธอเมื่อครู่ยังวงเวียนอยู่ในหัว แววตานั้นไม่ใช่ของเด็กหญิงที่เขาเลี้ยงดู แต่เป็นของใครบางคนที่มีแผนในใจลึกซึ้งกว่าที่เขาคาด เขาก้าวออกไปบนเฉลียง ฝนซัดเข้าหน้าทันที หยดเย็นเฉียบไหลผ่านแก้มและซอกคอ ท้องฟ้าสีหม่นปกคลุมทั่วหมู่บ้าน แม้จะเป็นเวลากลางคืนแต่ความมืดดูหนากว่าปกติ เหมือนฝนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ รอบตัวเงียบจนผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขเห่าหรือเสียงจักจั่นในพงหญ้า เพียงเสียงฝนและลม และบางครั้งเหมือนจะมีเสียงฝีเท้าอีกชุดดังแทรกมา เบาและรวดเร็วราวกับตั้งใจให้เขาได้ยินเพียงพอจะสั่นประสาท ชายชรากวาดสายตามองไปตามถนนดินเล็กๆ แสงไฟจากเสาไฟห่างๆกระพริบวูบเหมือนใกล้จะดับ แล้วเงาดำร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นไกลออกไป ร่างในเสื้อโค้ทยาวสีดำ ยืนอยู่กลางสายฝนโดยไม่ขยับ แม้สายลมแรงก็ไม่ทำให้เสื้อปลิวไหวมากนัก หัวใจเขากระตุก เขารู้ทันทีว่าเป็นเธอ แต่บางอย่างในท่าทางนั้นไม่เหมือนเดิม มือของเธอว่างเปล่า มีดปลายแหลมไม่มีอยู่แล้ว แทนที่มีเพียงถุงผ้าสีหม่นใบหนึ่ง ที่ห้อยอยู่ข้างตัว และมันกำลังหยดน้ำสีเข้มลงบนพื้นดิน ผสมกับฝนที่ไหลรินจนกลายเป็นร่องน้ำเล็กสีแดง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น แม้ระยะจะไกล แต่เขากลับมองเห็นดวงตานั้นชัดเจน ตาคมที่เต็มไปด้วยบางสิ่ง บางสิ่งที่ทำให้เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ชายชรารู้สึกถึงแรงสั่นในขาทั้งสอง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู ภาพถุงผ้าที่หยดน้ำสีแดงลงดินยังตรึงอยู่ในสายตา สีแดงนั้นแตกต่างจากสีฝนโดยสิ้นเชิง มันเข้มเหนียวและกระจายตัวช้าราวกับจะฝังตัวลงในดิน เธอยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น แม้ฝนจะกระหน่ำลงบนผมและไหลเป็นทางผ่านใบหน้า ดวงตายังจับจ้องมาที่เขา ราวกับจะกรีดผิวหนังของเขาด้วยการมองเพียงอย่างเดียว ชายชราพยายามกลืนน้ำลาย ลำคอฝืดราวกับมีทรายติดอยู่ ฝ่ามือเย็นเฉียบและมีเหงื่อผสมกับน้ำฝน เขาอยากตะโกนถาม แต่เสียงเหมือนถูกกลืนหายไปกับความมืดและเสียงฝน เธอเริ่มก้าวช้าๆเข้ามา เสียงรองเท้าส้นสูงกระแทกดินนิ่มดังตับๆทุกย่างก้าวทำให้ภาพของเธอชัดขึ้น และทำให้เขาเห็นว่าในถุงผ้านั้นมีมุมของสิ่งหนึ่งโผล่ออกมา ผ้าสีซีดที่เปื้อนสีแดงจนคล้ำ คล้ายผ้าห่มเด็ก หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ ความทรงจำจากเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนแล่นกลับเข้ามา ผ้าห่มแบบเดียวกัน สีและลายเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยน คือผ้าที่ห่อร่างเธอไว้ในกองขยะตอนที่เขาพบครั้งแรก เขาถอยหลังอีกก้าว ส้นเท้าสะดุดกับขอบกระถางดินเผา เสียงแตกดังในความเงียบที่ฝนไม่สามารถกลบได้ เธอหยุดเดิน แต่รอยยิ้มกลับผุดขึ้นบนใบหน้า ยิ้มที่ไม่ใช่ความอ่อนโยน แต่เป็นรอยยิ้มที่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ข้างใน จำผ้าผืนนี้ได้หรือไม่ เสียงของเธอแหวกเสียงฝนเข้ามาในหูเขา มันคือสิ่งเดียวที่ข้ามีก่อนจะมีท่าน ชายชราหอบหายใจ สายตาไม่กล้าละไปจากถุงผ้านั้น เธอยกมันขึ้นเล็กน้อย หยดน้ำสีแดงไหลเร็วขึ้นราวกับถุงกำลังสูญเสียสิ่งที่อยู่ข้างใน และแล้วกลิ่นคาวเข้มข้นก็ลอยมา แรงพอให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่น้ำฝน หัวใจของเขากระตุกแรง เขาเริ่มเข้าใจว่าถุงนั้นไม่ได้มีเพียงผ้าห่ม แต่มันมีบางสิ่งที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาคิดว่ารู้มาตลอด เธอหยุดยืนห่างออกไปเพียงสามก้าว ฝนซัดแรงขึ้นจนมองเห็นเงาสายฝนปิดล้อมพวกเขาทั้งคู่ ดวงตาเธอยังคงจ้องเขา และในวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนถูกลากกลับไปยังคืนที่เขาเคยเดินจากร่างเล็กๆนั้นในกองขยะ แต่คราวนี้ไม่มีทางเดินกลับเข้าไปช่วยอีกแล้ว สายฟ้าผ่าลงกลางท้องฟ้า แสงสว่างวาบเพียงเสี้ยววินาทีเผยให้เห็นหยดสีแดงกระเด็นจากปากถุง ตกกระทบพื้นดินแล้วซึมช้าๆ ชายชรายืนนิ่งร่างกายแข็งราวถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หญิงสาวค่อยๆก้าวเข้ามา น้ำฝนไหลผ่านปลายผมลงบนถุงผ้า เสียงฝีเท้าดังก้องในความรู้สึกของเขา แต่เมื่อเธอหยุดตรงหน้ากลับไม่มีมีดในมืออีกต่อไป มีเพียงถุงที่เธอยื่นมาวางลงบนเฉลียงไม้ ข้าไม่ต้องการชีวิตของท่าน เสียงของเธอนุ่มแต่หนักแน่น ข้าเพียงต้องการให้ท่านจำตลอดเวลาที่เหลืออยู่ เธอถอยออกไป ฝีเท้ากระแทกพื้นดินชุ่มน้ำช้าๆจนกลายเป็นเสียงไกลลับ ชายชรายืนอยู่ท่ามกลางฝน มือสั่นเมื่อเอื้อมไปเปิดปากถุง ภายในคือผ้าห่มเก่าเปื้อนสีแดงและตุ๊กตาผ้าขาดวิ่น ตุ๊กตาที่เขาจำได้ชัดว่าเคยอยู่ในอ้อมกอดเธอในวันนั้น เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด กลิ่นคาวปนกับกลิ่นเก่าแก่ของผ้า เขาทรุดลงนั่ง ดวงตาไล่ตามเส้นทางฝีเท้าที่ถูกฝนเบลือนจนหมด เหลือเพียงความว่างเปล่าและหัวใจที่หนักอึ้ง ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านยังหม่นเทา แต่ในใจของเขามืดกว่านั้น และเขารู้ว่าต่อให้ฝนหยุดตก เสียงฝีเท้าของเธอและภาพถุงผ้าจะไม่จางหายไปจากความทรงจำ ไม่ว่ากี่ปีผ่านไปก็ตาม